ทำอะไรอยู่ล่ะคะน้องแพน
กำลังเลือกอยู่นะสิคะ ว่าจะดื่มกาแฟบิวติสรินซองไหนดี พี่ช่วยเพนเลือกหน่อยสิคะ
แล้วมันดียังไงอะคะ
นี่เลยค่ะ สีเขียวเนี่ยช่วยในเรื่องของการขับถ่าย สีชมพูช่วยทำให้ดูเต่งตึง ส่วนสีม่วงเนี่ยช่วยทำให้ดูกระจ่างใส สีส้มช่วยบำรุงเลือดแล้วก็ระบบไหลเวียนค่ะ สีแดงช่วยขับสารพิษออกจากร่างกายค่ะ แพนก็เลยเลือกไม่ถูกเลยสิคะว่าจะดื่มอะไรดีอะ
เดี๋ยวพี่เลือกเอง พี่ว่าคุณน้องอะไม่ต้องดื่มหรอก
เอ้า
พี่ดื่มเองหมดเลยเนาะ <laughs> นี่หุ่นเป๊ะเหมือนซุปตาแล้วหรือยังอะคะน้องแพ
ว้าย
น
<laughs> เนี่ยโฉมใหม่ราคา ห้า บาท หุ่นเป๊ะเหมือนซุปตา ราคาไลท์เลย ถ้าอยากรู้เคล็ดลับของแพนแล้วก็ติดตามเพิ่มเติมได้ที่แฟนเพจ Beauti Srin นะคะ หาซื้อได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น และร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศ